ได้ไหม อันตัวนี้ ตัวเล็กกินได้ไหม เอา อีกตัวนึงไม่มากินเอา เดี๋ยว ไปถอนหญ้าก่อนนะ ดูแกะไปก่อน มาแล้ว มาแล้ว คม คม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  คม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  คมเร็ว เอาหญ้ามาให้ แกะ ลูกแกะ3ตัว นี่2ตัวนั้นมันจะกลัวๆหน่อย แต่ตัวนี้ไม่กลัว หัวหน้าฝูง จ่าฝูง คอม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  ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อน เป็นพี่ใหญ่นะ2ตัวนั้นเป็นน้องเล็ก มาเร็ว เร็วเลยให้พี่ใหญ่กิน คนเดียวเลยอ้วนคนเดียวมา แต่เขาก็จะกินหญ้าทั้งวันนะคะ หากินเองทั้งวัน อันนี้ก็ไม่ใช่ว่า จะกักขังมัน เขาก็จะมีบริเวณให้มันอยู่ค่ะ บริเวณก็กว้างเหมือนกัน จากนี้ไปถึงทางโน้นนะคะ ตอนคืนมันก็จะเข้ามานอนที่ตรงนี้ ที่บ้านของมันเนี่ย มันจะมีที่นอนของมัน แล้วเราจะมีน้ำให้2ถัง แล้วตอนเช้าก็ ตียุง ยุงมียุงด้วย ตอนเช้าก็จะให้ขนมปังกำหนึ่ง ขนมปังแห้งนะคะ ก็หน้าร้อนไม่ต้องให้อะไร เพราะว่าเขาออกหากินเองได้ แต่หน้าหนาวนี่เราก็จะให้หญ้าเขานะคะ 3ตัวนี้ก็จะให้ไม่เยอะ เขากินไม่จุค่ะ เนี่ยเขามาใกล้ๆแล้ว เขาเริ่มชินเขาจะไม่กลัว แต่ใหม่ๆจะไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ตัวเล็กเนี่ย ตัวเล็กยังกลัวอยู่ แต่พี่ๆเข้ามาใกล้แล้ว ขอบคุณมากนะคะ Madam Kapi Tanner วันนี้พามาดู แกะ 3ตัวนะคะ แกะของเราน่ารักมาก 3ตัว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มาดามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ